ปลาบึกปลาบึกปลาบึก เอาเอา เอา ได้อยู่ได้อยู่ได้อ๋อตัวใหญ่พี่น้อง ได้เมื่อกี้จ้าจ้าครับ โอ้นี่ลาที่หนึ่งที่หนึ่งนี่หัวโปเลยปลาบึก <laughs> โอ้ย แหแพ้ครับปลาสวาย สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง สุขคู่สุขคน หนองกว้างหนองใหญ่ไหล จักสิเห็นป่าบ่พี่น้องมื้อนี้ <laughs> ห่างครับ ห่างคักอีหลีครับมื้อนี้ ครับ หนอง70ไร่ครับผมคนบ่ทั่วหนองเลยว่ามื้อคนย่านหนาว อากาศหนาวทั้งพี่บ่มีคนเด้พี่น้องพูนบ่มีคนเด้เพิ่น เห็นป่าบ่มีป่าบ่พี่น้อง <laughs> สิเห็นป่าบ่ ครับมื้อนี้เส้นแหเส้นสะดุ้งมาโต้ลมหนาวครับ มาโต้ลมหนาวครับมื้อนี้ครับ บ่รู้ว่าจะมีปลาให้พี่น้องได้รับชมบ่ครับ <laughs> กว้างซะเหลือเกินกับน้องครับ เอาคันมีปลาก็ จังไดก็สิถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ ครับสำหรับหนองบ้านทุ่มพี่น้องหนองบ้านทุ่มเนื้อที่70ไร่พอดี70ไร่เลย ตัวใหญ่อยู่ปลาหยังบุ โอ้ยลมคัก ลมคักลมเนี่ยพี่น้องเอ้ย ลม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  ทันบ่ ปลาบึกปลาบึกปลาบึก เอาเอา เอา ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ เรียบร้อย โอ้ประมาณ3 โล
สองกว่าอยู่
สองบ่วันเป็นสาม
2 หา 3พุ่นละ
ครับ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ ใกล้ๆที่ใกล้เห็นปะ นี่พี่น้องนี่พี่น้อง ล้มทั้งล้มมาทีนี้เอาปลาหยังปลาหยังอยู่ใกล้เลยครับนี่ เบิ่งครับเอามีรุ่นครับมีรุ่น ปลาบึกปลาบึกปลาบึก ลมแฮงปานนี้ โอ้ย ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย สะดุ้งนี่มาตรฐานดอก เดี๋ยวเบิ่งสะดุ้งมาตรฐานอยู่ดอก
แม่นั่นแล้วพร้อม
<laughs> แข็งแรงครับ บ่ธรรมดาเด้ แต่สะดุ้งก็หนักแล้ว วันนี้มาถืกปลาอีก เอา เอา โตซอย โตซอยครับ
มา มา ถอดลงมาถอด
โอ้ วันที่บ่ได้เห็นช็อตเด็ด ยังได้เห็นช็อตเด็ดอยู่ใกล้ๆ เนี่ย
ยังอยู่
ยังอยู่ ยังอยู่
ยัง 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 มันบ่หายไปไสดอก ยังอยู่ ยังอยู่
หนองกว้างหนองใหญ่ปานนี้ให้ได้ปลาเด้อปู่เอ้ย
มา มาซอยกัน
เออ หนองกว้างหนองใหญ่ปานนี้ อ๋อ เอาเห็นเงี่ยงแล้ว ปลาบึกหลายละ เออ
ปลาบึกกันละ มันจังขังสินะ
ครับ ครับ เห็นขีบหาง แม่นครับ แม่น
สิมีปลากระโหกับปลาบึกนี่ล่ะ มันยังสิขัง อู้ ตัวใหญ่อยู่ ส่ำกับพ่อสร้างเลย
ได้ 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 ว่าจะได้ข่าวทางนี้แล้ว
ถ้ามันปานนี้เราได้อยู่ดอก ปานนี้เราได้อยู่
โอ้ ตัวงามอยู่ โอ้ย มันสิตัวใหญ่กว่าติ
นี่ของพ่อสร้างบอก พ่อสร้างเฮามาเบิ่งใจสิเด้
ครับ แม่น ตัวใหญ่กว่าอยู่ ตัวใหญ่กว่าอยู่ ผมว่ามันตัวใหญ่กว่าอยู่ครับ ตัวนี้มัน 5 โลครับ
เพราะว่าหัวมันใหญ่กว่า
แม่น ตัวนี้เป็น 5 โลบ่ได้นี่
ได้แล้วเด้อ สอง
เออ ได้สองแล้วเด้อ
สะดุ้งน่ะ
ได้สองแล้วเด้อติ
สองแล้ว ทำไมเจ้าก็เอานำหมู่เนี่ย
เอา เพิ่นสิปันสู่คนละ ปู่เพิ่นเว้าแล้ว
โปรดทุกคนอยู่หรอ
หัวมาไป หัวเพิ่นมา หัวท่านมา เอา บัดนี้หัวมาแท้ บัดนี้หัวมาแท้ ไป ไป ยังกดไป
มันนิ่งแล้วล่ะ มันอ่อนแฮงแล้วล่ะ นั่งบ่ได้ก็ได้แม่ได้เห็นปลา นั่งบ่ได้แล้ว เอาเลยบาดนี้
ลุ้น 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 เอามันได้ มันได้ โอ้ย แนวตักก็จะเป็นน้อย แนวตักก็จะเป็นน้อย
เอาเลยบาดนี้
สูบ เออ เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ โอ้ย สิบ่หลายก็หาอยู่บ่น่ะ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่
7 โลอยู่ดอก 5 6
ครับ มาน มานแล้ว มานแล้ว มานแล้ว
แม่น
เท่าไหร่ครับ 400 บ่ บัตร 400
อันนี้มัน 300
เอา
เดี๋ยวเขาจะบอก
ปลาสวายอีกแล้วนี่ ตัวไข่อยู่ ประมาณ 2-3 โล เอา สะดุ้งได้สามตัวแล้ว ตัวใหญ่ เป็นสามตัวแล้ว เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว
สะดุ้งใหญ่ก็บ่ได้
เรียบร้อย <laughs> อยู่บ่ อยู่บ่ ทางใดเขาสว่าง โอ้ จักสิเบิ่งทางใดบัดนี้ กำลังเข้า โอ้ ทางพุ้นปลาขาว พุ้น ขออภัยเด้อพี่น้องนะ สั่นก็ได้ เอา เรียบร้อยแล้วครับ ของนาที เรียบร้อยแล้ว ขึ้นแล้ว ปลาขาว ขาวปลาสวาย ปลาสวายดอก เอาช็อตใกล้ๆเลยพี่น้อง มันอยู่ไกลครับ ทั้งมันเหลี่ยม เอาใกล้ๆดีกว่า โอ้ บ่อหนองใหญ่ๆ ว่าจะบ่เห็นปลาก็ยังเห็นอยู่พี่น้อง ให้ว่ากว้างคักกว้างแน่ <laughs> พี่น้องเฮาก็มาบ่เต็มบ่ครบเลยครับ นึกว่าจะบ่เห็นโตปลาก็ยังได้เห็นอยู่ครับ ตัวนี้ก็สิประมาณ 2 โลแหละครับมั้งครับ 2 โลไปหา 3 ครับ สวายครับ เรียบร้อย โอ้ ผู้เล่นน้ำหนาวเนาะ ผู้เล่นน้ำเนี่ย <laughs> ลมบันไดก็ได้เล่นน้ำ มัน
กำลังแล่นสวนหน้าสวนหลัง
เข้าอีกแล้วครับ
กำลัง
ผู้ใดหน้าที่วะ
ตอดป่านะครับกำลังตอดป่าอยู่ แต่ว่าอยู่ฟังเนี่ยพอย่าได้ปากคอ สังเกตเบิ่งคือมันตาบอดบ่ ได้ปากคอเอ้าที่ได้ยุนก็ได้ปากกาอยู่ได้โคก็ได้ปากกา ปากกาตัววนลงมุมคือปลาเจียงไงเนี่ย
โอ้มันเบิ่งทั้งหลังครับเบิ่งทั้งหลัง
ข่อยวาดแหไปฟังก่อนไปวาดเขาแหข่อยได้พอย่า แหข่อยได้ย้อน
ปลาสวายครับปลาสวาย
เอาไปแล้วนี่เงินนะพ่อย่าเอาไปเป็นเงินค่าป่า
สะดุ้งใหญ่ดีครับ
เอาเงินมาเดี๋ยวค่าป่า ใน120 บาท หักไปพ่อย่าอีกแบบ
หนองบัวลำพู
เอาได้200อยู่หรอกเอาพ่อย่าแกได้ 200อยู่ได้ป่า
เอาเรียบร้อย เรียบร้อย
ปลาตัวนี้เพิ่น
สวายนะ
ได้ปลาไปกินแล้ว
นึกปลาข้าว
ได้ปันไปปลาโต
ปลาข้าว นี่พ่อไม้น้นสางน้องบลู
ไปเจ้าสัมพันธ์ให้กับ
ตัวใหญ่อยู่วะสะดุ้งใหญ่ครับนี่ครับ
เพิ่นได้ป่า
ว่าเอาเด้อตาไหม
ปลา กำลัง
<laughs> สะดุ้งใหญ่สีม่วง
มาเห็นคน คุมหน้าคุมหลังอยู่ในของเราอีเดีย
สีม่วงสีม่วง
เดี๋ยวเนาะแต่ว่า เห็นทำไปพอ โอ้ยพอข่อยมันคือคักคือเนี่ยเด้อบัดเฮ็ดเวียกคือจังช่วงแข็งแรงบัดยางคือบ่ปานใดเนาะ เอาขอบุญโอ้จะดูข้างหลังพอสร้างไหมเห็นหนังกันนะเอามันอยู่ได้พอมันได้เอามันได้เอา ปลาใหญ่กำลังเข่า
เอาเฮ้ย เขาตัก แนวตักบ่ใหญ่ปานใดบ่ครับ
ผู้ใดได้ตัวใหญ่ก็มู
อ๋อ
นะครับ
เอาไปบ้าน
ท่านเข่าบ่ท่านเข่า
ได้ นำ เครื่อง
ยังค่าอยู่ยังค่าอยู่
น้อง
แนวตักหน่อยพูดป่ามันเอียงไง
จากน้อย
แมน
นะครับ
แมน
น้ำจิตน้ำใจพอดาวยังไม่อยาก
ป่ามันตัวใหญ่เด้อ
เรา ได้หน่อยได้
ปลาสวายบึกหวายนะครับ
ย่าเบิ่งว่าได้รับได้ใจเท่าไหร่นะครับ
บึกหวาย
ได้มาหลายคนในสมบูรณ์สมควร
หนองกวางยังเห็นป่าอยู่พี่น้องเลย
เราก็สิบอกเองนะครับ
ครับ เอารุ่นกันไปเรื่อยๆครับ
เอาเหียบน
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับแห อยู่กับสะดุ้งครับผมอยู่กับสะดุ้งโอ้ยลมพี่น้อง กับสะดุ้งครับผมเดี๋ยวจะย่างไปทาง แหแพครับทางแหแพอยู่ ก็ว่าได้เรื่อยๆอยู่ แต่ว่าแหแพอยู่ช่วงนี้ก็ยังเป็นพายอยู่ครับ
ที่พ่อดาวขอบคุณ
อยู่หน้าสะดุ้งนี่หนึ่ง
หน่อยบุญหลายครับ
เดี๋ยวจะลุ้นน้ำเพิ่นว่า
เวียดนาม
ตอดเพิ่นห้าวนะครับ
รางวัลไม่ใจ
ตอนนี้เขามาเคลียร์มาลุ้นน้ำ
เช่นเดิมคือ
สะดุ้งอยู่พี่น้องครับสะดุ้งพ่อไหม
จะไม่ได้ยุโรปนะครับเนาะ
เพิ่นว่า
คือว่า
สิมานบ่ทาง
นะครับเป็นรัฐบาลนะครับ การเดินทางของเรือยนต์มันจะอยู่ ที่จบต้องอีกประมาณ30 นาทีนะครับ
ตัวใหญ่เอายาก
เรียบร้อยแล้ว
แนวตักหน่อยเอา ได้โอ้ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่เยอะเลยปุ่นน่ะ ปุ่นน่ะโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปหามา
5 5 6ขึ้น
ที่โต
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เอาลงตะเกินเด้อ
<laughs>
ขอบคุณพี่น้องครับ
กวาง ผู้กวางสร้างแล้วฟ้าวเฮ็ดเอาลงซะก่อน <laughs>
พี่น้องเป็นรางวัลนะครับ
เอาเรียบร้อยแล้วครับ ตะเพียน ตะเพียนใหญ่อยู่
คือจะได้ใจส่วนกัน
ตะเพียนใหญ่
เอาเส้นมานี่ กระเดียดกำลังหอนนะครับแต่ลมแห้งแห้ง เช่นแห่เช่นแท้ กระเดียวเห็นเพิ่นจะมีปวดอยู่ผู้จังหนึ่งแต่จะสะดุ้งได้พอทอกัน เอามาเลยพระยี่กี เอาตะสังขึ้นมา เนี่ย ตะสังขึ้นมาแล้วตาพระทัดมา
เข้าอยู่
78 กิโลที่พอเรานั่งตัวนี้
ตัวไข่อยู่ตัวไข่อยู่ ประมาณ2 โลนั่น <laughs> คาดว่า <laughs> โอ้โดดแล้วโอ้ โดดออกจากสะดุ้งไงวะนะ
ที่พ่อจีดเนี่ย มันที่เราทัก
อยู่ในสะดุ้งตีอยู่ในสะดุ้งตี
ได้ประมาณ5 โล
โดดออกอยู่ในสะดุ้ง
มาละบางวัน
โอ้ยออกอีเดีย โอ้พอนี้เต็บตัวใหญ่เยอะพุ่นนะ วันนี้นี่ปลาไว้ปลาบึกไว้ไปนี่ วันนี้ได้ปลาบึกไว้ โอ้ยล่มครับโอ้ยอยู่ไกลครับ หนองกว้างครับ เห็นพ่อ พูดนะ คือที่2-3 โลอยู่แล้วมันเดี๋ยวไปไกลๆ เออโดดโดด เอา กองเกียร์อยู่ฟังพี่เด้อ กองเกียร์อยู่ฟังพี่เด้อ
โดดอยู่นั่น
จักมันโดด
โอ้ยมันบังพี่น้อง <laughs> เห็นแต่ตอนโดดหน่อย
อาจจะเป็นปลาจีน
ๆแม่นอยู่ปลาจีนโดดดี
ตอนเวลาผ่านไปครับสะดุ้งเริ่มประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องหอยว่าตัวนี้เตรียมแล้ว
<laughs>
แล้ววันนี้คือที่ที่อีกเป็นที่8 กิโล
ไปแล้วไปไหน บ่ลง
ทุกคน กำลังหาของไงตัวนี้ แค่เพียง8 กิโลพอถูกยาฟังก็เลยนั่นก็คือตอนต่อไปครับ
นั่นเดี๋ยวเราตักอยู่นั่นเราตักอยู่นั่น จังว่า ปลาน้อยเอาปลาน้อย
ตัวไข่อยู่นั่นตัวไข่อยู่
ก็บ่เป็นน้อย
ครับตัวใหญ่อยู่นั่น
ก็บ่เป็นน้อยอีหลี
เจ้าตัวใหญ่
โอ้ยตัวนี้ใหญ่คักอยู่ไพศาล
ครับตัวใหญ่เยอะ
ตัวนี้ใหญ่เด้อนั่น
โอ้หมานหมานหมานโอ้สร้างหมานแล้ว
แดงเอ้ยแดง เจ้าเฮ็ดหยังอยู่แดง
<laughs>
บ่สวยพุ่นน่ะเอาสามโตพุ่นบาทเดียวบ่สวยน่ะน่ะ
ขนาดกว้างๆก็ยังได้ปลาครับ
แสดงว่า
ธรรมดาครับ
ปลาตืบอยู่เด้
กว้างๆ
ถ้าเป็นคนแน่นเนาะคือสิม่วนคักว่า
ครับคนเนียนกับม่วนแล้ว คนย่านหนาววันนี้
คนย่านหนาว
ตั้งลมมันเล่นหนาว
ก็มันล่มแล้วบัดนี้ คนเห็นน้ำมันเลิกน้ำ
ครับน้ำก็ลึกเพราะน้ำ ต้องมีแพครับถึงจะได้
น้องใหญ่พร้อมบัดนี้ก็ได้
มีแพ มีเรือ หนอง70 ไร่นะกว้างลึกความ โอ้ยังมาทันได้อยู่ตักไหมตักไหม ลมมันเอายาก
เอาอีพ่อ
เอามันปลายังนี่
ปลาซอยดิ
<laughs> โอ
ปลาซอ้ย
มาเป็นมัว
ปลาซอยตัวใหญ่
มาเป็นมัวเออ
ปลาซอยตัวใหญ่บัดนี้
เอาเบิ้งปลาสวยเบิ้งปลาสวย สามตัว
มาพ่อสั่นมา
สามตัวครับ
ปลาซอยตัวงาม
ปิ้งพอดีแล้วปิ้งใส่สวยพอดีนี่
โอ้ยปลาซอยได้กินหมกปลานางแล้วได้
สามตัว
ปลานางแมวมาแต่หน้ามาหมกตูมูกิน
ครับ
เอาว่าท่านใดได้
ไปเบิ้งพอสั่งเอาไหม
พอสั่งท่านใดอยู่นะ
ท่านได้ มันคลองสะดุ้งแล้วนี่ ของเงียง
ยกเท้ามันมาแล้วเอ้ยผู้จะฟังอย่าได้รับผู้ลงไปนั่น
ได้อีกแล้วติ ได้อีกแล้วตินี่ ได้บ่ บ่ได้ มันล่มมันล่ม โอ้